อืม อืม นี่ค่ะมันบ่ได้ไหม้เด้ค่ะสีคือมันไหม้เนี่ย มาค่ะมากินนำกัน อืม จำน้ำตำบักหุ่งนี่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ วันนี้สมพามาย่างอันนี้ค่ะพี่น้อง ย่างซี่โครงหมูค่ะ ย่างกินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะสมย่างเตาถ่านค่ะพี่น้อง นี่หอมๆมันก็อยากใหม่ๆเนี่ยจังน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ย่างเตาถ่านเนาะค่ะ นี่ค่ะ ซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะกับตำบักหุ่งค่ะ เดี๋ยวย่างก่อนจะข้าวเนาะค่ะย่างเตาถ่านเฮาเลยล่ะค่ะ แบบง่ายๆเลยค่ะพี่น้องบรรยากาศอยู่น้ำไร่น้ำสวนคือเก่าค่ะ ค่ะ อยู่สวนหม่องเก่าหม่องเดิมนี่ค่ะบ่ได้ไปไสนี่ค่ะข้าวเหนียว ล่างหนึ่งห่อนๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสมสิไปตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องถ่าจะข้าวก่อนค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่งกับย่างซี่โครงกับข้าวเหนียวห่อนๆค่ะพี่น้อง ไปค่ะสมสิไปตำบักหุ่งก่อนค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้องได้ละค่ะย่างซี่โครงหมู สุกละค่ะ นี่ค่ะ สีก็ประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง หอมๆเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปกินข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะพี่น้อง วันนี้สมภามากินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวกับตำบักหุ่งนี่ค่ะ ตำบักหุ่งกับอันย่างซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะย่างแล้วใหม่ๆเลยค่ะตำบักหุ่งกับตำแล้วใหม่ๆค่ะ อันตำบักหุ่งใส่มะกอกค่ะ แล้วก็ผักก็มีผักบุ้งนาค่ะพี่น้อง กับ อันนี้ค่ะถั่วพูค่ะหมากมะระขี้นกน้อยนึงค่ะผัก ผักสลัดค่ะผักกาดขาวค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินนำกัน แมงวันก็มาละค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนี่ค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ มาค่ะมาขออนุญาตวางข้าวเหนียวข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง กดกระดิ่งนำเด้อค่ะพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะมาค่ะมากินนำกันฟังไทยฟังลาวทางต่างประเทศค่ะ หิวข้าวค่ะค่ะกินข้าวยามเที่ยงค่ะพี่น้องสมพามานั่งอยู่นำอัน สวนยางค่ะ สวนยางข้าง ข้างเถียงนานี่แหละค่ะ บ่ได้ไปไกล นำสวนยางสวนอยู่นำไร่นำสวนคือเก่าค่ะ อือแซ่บคักค่ะพี่น้องตำบักหุ่ง อืม อืม นัวคักค่ะ ถั่วพูค่ะ อืม ซี่โครงหมูค่ะ มึงเอากรรไกรตัดเอาค่ะพี่น้อง อืม นี่ค่ะมันบ่ได้ไหม้เด้ค่ะสีคือมันไหม้นี่ มาค่ะมากินนำกัน อืม อืม จ้ำน้ำตำบักหุ่งนี่ค่ะ ใส่มือแนวนี้เนาะค่ะพี่น้องแซ่บคัก ใส่ทั้งช้อนทั้งมือเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อกินนำกันตำบักหุ่งบักหลายหนึ่งค่ะ อืม ช่วงนี้ส้มตอบคอมเมนต์ช้าแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ลูกสาวบ่ค่อยสบายค่ะ อืม แหนเอาเลยค่ะ กินยากแต่ว่าแซ่บค่ะ สดเอาเลยค่ะพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะตำบักหุ่ง อืม หมากมะระขี้นกค่ะ ขมดีคักค่ะ อืม ตำบักหุ่งนัวคักค่ะ อืมต่อค่ะ อืมผักบุ้งนา อืม ตัดเอาค่ะพี่น้อง อืม นี่ค่ะ อืม กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง อืม แซ่บคักค่ะ ค่ะพี่น้อง เบิ่งคือมันใหม่ๆนี่ค่ะก็ไหม้อยู่จักหน่อยค่ะ อืม อืม แซ่บนัวคักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน นี่ค่ะ อืม สดเอาค่ะ สดเอาได้เม็ดกระถินพร้อมค่ะพี่น้อง อืม อืม ถั่วพูค่ะ เสียงรถไถดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ อืม หมากมะระค่ะ แขกบ่ได้รับรับเชิญนี่มาอีกแล้ว แมงวันนี่ค่ะ อืม สวัสดีจะค่ำกันค่ะพี่น้อง อืมแซ่บค่ะค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ อืม ค่ะ อืม ไปละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสมสิพามาแซ่บมานัวใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ